Ooh, ooh, you get to be someone.
เดี๋ยวกูจะเกี่ยวแทงมาก่อนนะรอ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  รอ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 ดูดีเดินเดินเดินซ้ายมาเดินซ้ายมานี่นี่ รอรอก่อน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  มัน fake มัน fake อย่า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 ฟังกู เอ็นเกตตรงกูในสามสองหนึ่งตรงนี้สองคนสองคนน้อยตายน้อยตายแล้วถอยเลยถอยถอยพอพอถอยขวาไปถอยขวาไปถอยขวาไปถอยขวามาถอยขวามา
หลังเจ๊งหลังระวัง
ถอยขวาถอยขวา ถอยขวามาถอยขวามาถอยขวามาเด็บไว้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 สวยสวยเด็บไว้สวยสวยเด็บไว้สวยสวยมันเอ็นเกตเจ๊กไล่ฮิวฮิวฮิวเจ๊กหน่อยกลับมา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 ฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนสิบสองวิสิบสองวิเดินซ้ายมาเดินซ้ายมาเดินซ้ายมาเดินเดินเดินซ้ายมาเจ็ดวิเจ็ดเจ็ดวิเจ็ดวิ เหยียบไอ้ตัวข้างในคนเดียวสองสามคนเหยียบไอ้ตัวข้างในเหยียบไอ้ตัวข้างใน
เขาเล่น reset ครับเขาเล่น reset
ดูนะดูนะเอ็นเกตตรงนี้ในอีกสาม สอง ยัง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 รอก่อนรอก่อนรอก่อนข้างล่างข้างล่างไอ้สามสองหนึ่งตัวกูสามสามคนสามคนแล้วถอยเลยแล้วถอยเลยแล้วถอยเลยเด็บไว้เด็บไว้แล้วถอยเด็บไว้แล้วแล้วถอยถอยมามันจะเอ็นเกตมันจะเกตเห็นไหมมันมองมันมองมันมองมอง รับเจ๊ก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 กดยาเจ๊กกดยาเจ๊กกดยา เดิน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 ซ้ายมาสิบสามวิสิบสามวิสิบสองวิคนเดียวข้างในเหยียบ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 มันเหยียบมันเหยียบมันคนเดียวระวังมันจะเอ็นเกตนะกูกูไม่มีนี่นะฮิวฮิวเต็มฮิววับไม่เต็ม ค่อยๆ shallow tank ค่อยๆ shallow tank กูจะเอาข้างบนซ้ายนะข้างบนซ้ายแล้วถอยเลยนะ ในอีกสาม มันมันมองมันมองมองถอยมาถอยมาถอยมามันจะเอ็นเกตมันจะเอ็นเกตมันจะเอ็นเกตเด็บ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 ไหนตายเด็บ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 เกตแล้วเด็บเด็บเด็บกูเด็บกูเด็บเอากู turn ซ้าย turn turn ซ้ายในอีกสามสองเดินมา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 เอ็นเกตตรงกูได้สามสองหนึ่งตรงนี้ต้องสามสี่คนสามสี่คนถอยตาย damage สวยถอยขวาถอยถอยขวาถอยขวาถอยขวามันจีแล้วมันจีแล้วเก็บของมาเก็บของมามันมองมันมองมาถอยถอยขวามา คิว ดับเบิล ตัวข้างในกูไม่มีคีลิกนะ
บอกไว้ไว้บอกไว้ไว้
อย่าอย่าถอยไกลอย่าถอยไกลอย่ามันเข้ามาอย่ามาเจ๊ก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 ฟันตัดไว้สิบวิสิบวิกูเกตได้สิบวิกูเกตได้มันมอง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 
ผมมีการลุ้นอยู่
ถอยมาถอยถอยมาถอยมาถอยมามันมอง เออมันชนแล้วมันชนแล้วมันมองมันมองมันมองเราเราว่ามัน shallow เราว่ามัน shallow tank เตรียมตัวเขา counter engage ในอีกสาม สอง ไม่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 ถอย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 มาถอยมามันมองแล้วมันมองแล้วมันจะ engage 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 แล้วนะมา def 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 ฟูฟู def กูฮิวกูได้จูดิฮิวกูได้จูดิแล้วเดินซ้ายมาเดินซ้ายมาเดินซ้ายมากูจะเอาซ้ายล่างในอีกสาม เดินมาเดินเดินมา รอก่อนรอก่อนรอก่อน
อีได้เพื่อนหน่อยดิ
ซ้ายบนซ้ายบนในสามสองหนึ่งตัวกูตัวกูไม่ได้ว่ะนี่ตรงนี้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 ได้แล้วได้แล้วถอยมาถอยมาระวังระวังหลังแตกระวังหลังแตกระวังแตกเดินขวาเลยเดินขวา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 จ่ายจ่าย def จ่าย def จ่าย def แล้ว heal up จ่าย def แล้ว heal up จ่ายจ่าย def แล้ว heal up รับเพื่อนข้างหน้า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 ขอจูดีหน่อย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 เหยียบซ้ายมาฟังกูเหยียบซ้ายมามัน engage มั่วแล้วมัน engage มั่วแล้วเหยียบเหยียบซ้ายมาเจ็ดวิเดี๋ยวเดี๋ยวกูสวนได้เจ็ดวิเดี๋ยวเดี๋ยวกูสวนได้ห้าวิห้าวิเดินเดินเดินซ้ายมาน้องเดินซ้ายมาน้องเดินซ้ายมาน้องเดินเดินเดินซ้ายมาเดินซ้ายมาในอีกสามเอาหนึ่งตรงนี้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 บึ้ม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 ระวังขวาบนเข้าลงล่าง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 ขวาลงล่างขวาลงล่างขวาฟังกูลงล่างขวาไปเลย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 
เพื่อนหน้าหน่อย
รับรับเพื่อนนะ
เดมอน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 
เดมอนไว้เดมอนไว้โฮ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 อย่าไม่เกตอย่าไม่เกตอย่าไม่เกตสิบสองวิสิบสองวิสิบสองวิไหวไหว
มันใจเกตมันใจเกตมันใจ
สิบสองวิสิบสองวิ สิบสองวิโหไว้ตรงนี้โหไว้ตรงนี้มันจะ engage แล้วมันมองมันมองบน def หน่อย def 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 เขาจะ engage ได้อีกสาม สองเดินเดินเดินซ้ายมาเลยเดินซ้ายมาเลยในอีกสามสองหนึ่งตรงหลุมที่เป็น จี เอ ตรงนี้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  ตรงนี้เลยลงเลยลงตรงนั้นแหละเออสวยลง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 ไว้ลงไว้ heal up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  แล้วโฮซ้ายไว้โฮซ้ายไว้ฆ่าไอตัวที่ไอ้นี่มันมองอีกทีนึงมันมองอีกทีนึงพอพอพอ def ทางซ้าย def ทางซ้ายแล้วอย่าดันอย่าดันผิดว่าซ้ายแล้วอย่าดันมันลวกมั่วแล้วมันลวกพลาดแล้วโฮไว้โฮไว้โฮไว้สิบวิสิบวิกูมี engage
มี demon ไหมมี demon ไหม
ฟังกูเดิน เดินเหยียบซ้ายมาเดินเดินเหยียบซ้ายมานิดเดียวนิดเดียวข้างบนมันอ้อมมึงแล้วมึงเห็นไหมข้างบนมันอ้อมมึงแล้ว
บอกไว้ไว้
แล้วข้างบนข้างบนมันอ้อมมึงแล้วเต็มตัว engage ทางซ้ายบนอีกสามสองหนึ่งตรงกูตรงกูพามาแล้วสามสี่คนลง สวยแล้ว def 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 อยู่ในจุดกูเหยียบไม่ตายฝั่งกู def ทางซ้าย def ทางซ้ายมันมองมันมองมันมอง
demon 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 ดิ
ไหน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  รอรอโฮงนี้โฮงนี้โฮงนี้ไหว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 โฮไว้ heal up heal up heal up รับเพื่อน heal up รับเพื่อนใครจะตายกลับมาใครจะตายกลับมาเดี๋ยวรับเพื่อนเจ็ดวิเจ็ดวิกูมี engage เจ็ดวิกูมี engage เจ็ดวิกูมี engage เจ็ดวิกูมี engage
เอ้ยบอกไว้ไว้บอกไว้ไว้
engage engage ซ้ายล่างอีกสาม สอง หนึ่งตรงนี้ตรงนี้สี่ห้าคนแล้วถอยขวายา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 ว
แทงดูแทงดูแทงดูแทง
เก็บของเก็บของเก็บของ
ดูแทงดูเก็บของดิแทงดูแทง
ดูจัดมินดูจัดมินถอยขวายาวอย่าให้บนเข้าอย่าให้บนเข้าถอยขวายาวเจ๊กออกมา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 รอรับรอรับมันมองแล้วนี่กูกูกูปัก
มีการรู้ผมมีการรู้รอดูรอดูผมรอดูอยู่
รอดูรอรอดูรอรอดูรอรอดูกูมีจูดิแล้วกูมีจูดิแล้วเจ็ดวิกูกูมีเจ็ดวิกูมีเจ็ดวิกูมีระวังมึงให้มึงให้มัน engage ก่อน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 ถอยมาวิบล็อกตรงนั้นมั่วมั่วมั่วกลับมากลับขวามากลับขวามา ช้างช้างเป็นยังไงช้างเป็นยังไงเก็บเก็บของแล้วออกขวามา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 เล่นชกเดิมเดี๋ยวมันอ้อมบนเล่นเล่นชกเดิม เต็มตัวเคาน์เตอร์เกตในสามสองหนึ่งตัวกูสามคนสามคนน้อยตายนะเทงไทยแทงมันอะสวยถอยเลยถอยถอยมันรวบได้นะไอ้ที่นั่นมันมันรวบได้นะมันรวบสวนได้มันเจนเกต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 เด็บหน่อยเด็บหน่อยเด็บหน่อยไอ้ที่นั่นมันรวบได้นะกระจายกระจายไว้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 
ยืมเพื่อนหน่อยยืมเพื่อนหน่อยยืมเพื่อนด้านหน้าหน่อย
สายบนใจเกตสายบนใจเกตระวังบอมระวังบอมระวังโหไว้โหไว้โหไว้ไหวไหวไหวโหไว้โหไว้อยู่อัพมาข้างหน้าอยู่อัพมาข้างหน้าอยู่อัพมาข้างหน้าเดินมาเจ็ดวิกูเกตได้ฟังกูเอาไอ้เหี้ยดาบสามสี่คนที่มันอยู่ข้างในเนี่ยอยู่อัพกูหน่อย เตรียมตัว engage ทางซ้ายล่างอีกสามสองหนึ่งสองคนสองคนสองคนแล้วแล้วถอยเลยถอยเลยถอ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 ยขวาเอาไว้ตายแล้วถอยขวาพอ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 กูมีทุกอย่างกูมีทุกอย่างอยู่กลับมา
ไม่เก็บผมเป็นเกตซ้าย
มีการรู้ให้เดี๋ยวมีการรู้ให้เดี๋ยวมีการรู้ให้มีการรู้ให้
มันฉกแล้วมันฉกแล้ว
โหไว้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 มึงเห็นคนเดียวไหมตอนไหนอะ สิบวิสิบวิสิบวิรอก่อนฮิวไอ้แจ็คมินกลับมาฮิวก่อนแจ็คมินกลับมาฮิวก่อนแจ็คมินกลับมาฮิวก่อนระวังซ้ายล่างมันจะ engage มันมองมันมองมันมองกลับมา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 
กลับมากลับมาที่แทงกลับมาที่เดี๋ยวผมมีการรู้
กลับมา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 ถอยกลับมาเลยถอย ถอยกลับมาก่อนฮิวฮิวไอ้นัทหน่อยฮิวไอ้นัทหน่อยฮิวไอ้นัทหน่อยฮิวไอ้เต็มฮิวไอ้เต็ม เดินซ้ายมาเดินซ้ายมาเดินเดินซ้ายมาเดินเดินเดินซ้ายมาเดี๋ยวกูจะ engage ตัวใกล้เลยนะแบบเร็วเลยเดินซ้ายมาไวๆเตบีตามไม่ทัน
ยังยัง
รอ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 
ไหนนี่
ระวังรอวิวบอมเราเดินเดินซ้ายมาอยู่เดินเกตสาม
ไม่ล็อกนะ
สองแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนมั่ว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 
รอรอรอโจเจโจเจ
รอรอรอมันมองมันมองมันใหญ่อยู่ที่กูนะคนเดียวเออไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ๊ตไอ้คนคนเดียวสองคนเดียวคนเดียวโอ๊ตเนี่ยคนเดียวแล้วออกขวายาวออกขวาล่างยาวออกขวาล่างยาวมันมันมองมันมองมันมองเจ๊กกลับมาเจ๊กเจ๊กกลับมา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  ไอ้เหี้ยนั่นรวบไอ้เหี้ยนั่นรวบนะไอ้เหี้ยเจเจเล่าวอลที่ปักหัวมันมันจะรวบมึงมันจะรวบเด็บเด็บซ้ายหน่อยเด็บซ้ายหน่อยสวยสวยเดินขวายาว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 เจ๊กเจ๊กเด็บดีเจ๊กเจ๊กเด็บดี ฮิวอัพกูหน่อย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 มันมันเก็บกูมันมั่วมันมั่วมั่ว มันมั่วมั่วห้า
เจไปแล้วเจไปแล้ว
ส่วนฮิวฮิวฮิวอัพมาฮิวอัพมาฮิวอัพมาเดินซ้ายมาเลยเดินซ้ายมากดกดรองเท้ากดรองเท้าเดินเดินซ้ายมา
บอกใบบอกใบบอกใบ
ไอ้เกกูในสามสองหนึ่งตรงนี้สี่ห้าคนสี่ห้าคนใกล้ๆเลยสวยออกขวาระวังขวาบนเข้าระวังขวาขวาขวาบนเข้าไอ้ที่นั่นจะตาย
ถอยยาวพี่เดชถอยยาวถอยยาว
เริ่มจะตายถอยขวาไปถอยถอยถอยขวาไปถอยขวาไป เจ็บซ้ายเจ็บซ้ายพอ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 อย่าฝืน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 ฮิวอัพฮิวอัพมันมองแล้วมัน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 จะรวบมันจะรวบกูไม่มีคีย์นะ
หลังโดนเจนะ
ถอยมาถอยมามันจะรวบมันมองมันมองมันเฟกมันเฟกหยุดหยุดหยุดอย่าอย่าอย่าเด็กตัวจริงมันมันจะมาในอีกสาม ตัวจริงมันจะมานะกูมีก่อน
เดี๋ยวเตรียมเดมอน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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอานะเดินซ้ายเดินซ้ายในอีกสาม สองหนึ่งตรงนี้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  ลงแล้วออกลงแล้วออกมันมันจะเคาน์เตอร์ยิวในจุดกูรอก่อนโฮไว้โฮไว้อย่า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 ดันอย่าดันอย่าดันเดินเดินขวาไปเดี๋ยวนะมันมันมันมองมันมองเด็บเด็บหลังเด็บหลังด่วนสวยสวยสวยเด็บสวยเด็บสวยเด็บสวยเดินสวนมาเลยฟังกูเดินสวนมาเดินสวนมาแล้วฮิวเพื่อนอัพสิบวิสิบวิกูมี ฮิวฮิวฮิวอัพหน่อยฮิวอัพหน่อยฮิวเอาเอากลับมาเอากลับมาเอากลับมาเจสซี่กลับมาเจสซี่กลับมาฮิวอัพฮิวอัพข้างบนกี่คนข้างบนมึงเด็บได้ไหมเห็นเกตตรงกูในสามดูดูเดิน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 ซ้ายมาในสองตรงกูตรงกูสามสี่โอ้ไม่ได้ว่ะแย่ละถอยขวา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 ไอ้ที่นี่ไม่ใช่ที่หลีกแล้วมึงฟังกูเดี๋ยวรออีกยี่สิบวิกูจะเอาเจแล้ววอล
บอกใบบอกใบบอก
ถอยมาถอยมาฮิวอัพฮิวอัพไม่เต็มฮิวอัพไม่เต็มมันมันมันมีเกตก่อนกูยังมี
ไอโซนด้านบนไม่ค่อยมีเดฟอ่ะ
กระจาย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 
ผมเดฟให้อยู่
ผมเดฟข้างบน
ไอเดฟฝั่งมัน
ได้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 มันจะเอนเกตชาโร่แทงแจ็คแจ็คไม่ออกมา
เกตนะ
ฮิวเตอร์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 ขึ้นฮิวเตอร์ขึ้นฮิวเตอร์ขึ้น เอนเกตเอนเกตบนนะแต่อีกสาม ตัวนี้สองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนคอเลอร์คนคนเดียวเลยไหมคอที่คอเลอร์คนคนเดียวเลยไหมขึ้นมา
เออเอาดิเอาดิ
สายสายสายลงลงไม่ตายไม่ตายสวยคอเลอร์
ได้แหละจบไอ้เหี้ย
หลังมา หลังหลังเข้าเลยนะ
เดินเดินเหยียบขวาก่อนกลับมาทางซ้ายกลับมาแล้ว แล้วรอได้ไปคนหนึ่งเดินเหยียบซ้ายมาเดินเดินเดินเหยียบซ้ายมามึงให้มันเติมมาเกี่ยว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 ขวา ขวาพุ่งผิดพุ่งผิดขวาขวาขวา ขวาขวาบนขวาบนขวาบนเจ็ดวิขวาบนเจ็ดวิเหยียบมันเหยียบเหยียบมันให้ตายเหยียบเหยียบมันให้ตายเหยียบมันให้ตายเหยียบมันให้ตาย เหยียบมันให้ตายเหยียบมันให้ตายทีนึง
แทงหัวล่างหน่อยดิแทงหัวล่างหน่อยดิ
เออโฮอยู่โฮอยู่ครับโฮอยู่โฮอยู่ครับ
นี่นี่สองคนตรงนี้สองคน
ของแพงของแพงตรงนี้ของแพงตรงนี้ของแพง
เก็บ เก็บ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  เดี๋ยวมันพี่นี่แบกไปบ้างเฮ้ย
รถมันจะพังนะรถมันจะพังนะ
ไม่ดูโคตรดีพี่
ตรงนี้ตรงนี้เร็ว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 
รถ
เรามีโลรูใช่ไหม
รถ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 
ไอ้ไล่ไล่เก็บของที่เหลือ
รถรถมันเป็นบาเล
มันมีฟอร์ดเตอร์ลิงนะหลังหลังหลังจะตกตามไปตามไป
ใครใครของ
นี่เร็ว
ใครช่องว่างมาหน่อย
ไปฟังกูแบงค์
มันมีแค่สองคน
ถอยของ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 
ถอย
ตามแล้วมองแล้วไปแบงค์ขวามองซ้ายแล้วมองซ้ายแล้วมองซ้ายแล้วมองซ้าย
กระจายหน่อยนะกระจายหน่อย
เป็นก้อนนะ
สปีดสปีดเอ้ยบอกใบหน่อยบอกใบหน่อยบอกใบหน่อย
เดินมาเดินลงมาเดินลงมากูจะ engage ไอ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 แทงมันเนี่ยสองสามคนเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงเดฟไอหัวกะโหลกไว้ให้กูดิฟังกู engage ไอ้ที่นี่คนเดียวเลยคนเดียวเลยคนเดียวเลยเอาให้ตายแล้วถอยสองคนน่ะเราหยุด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 มึงอีมึงอีซ้ำอีกทีได้มึงอีมึงอีพอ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 โหไว้โหไว้โหนี้ไว้โหนี้ไว้อย่าเพิ่งเดินไปอย่าอย่าอย่าเพิ่งเดินไปมาเรามัน shallow tank เรามัน shallow tank
บอกใบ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 
โหไว้โหไว้มันมองแล้วนะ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 มันมันไม่กล้า engage เลยสิบวิสิบวิสิบวิมีสิบวิกูมีสิบวิกูมีเดี๋ยวตัว engage ในเจ็ดวินะรอนะห้าวิห้าวิอ่ามองมัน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 มองระวังระวังมึงเดฟไอ้เหี้ยซ้ายอย่างเงี้ยนะฟังกูฟังกู engage ในสามสองหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ที่กูสามสี่คนเนี่ยลงมาสวยถอยถอยขวาไอ้เหี้ยนั้นมันคีริกเลยนะเดี๋ยวอีกรอบนึงกลัวมันเราเอาขวาบนเข้าถอยมาถอยมาโฮชกเดินโฮชกเดินโฮชกเดินมัน fake มัน fake มัน fake อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดมอนนี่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 เดมอนเดมอน
ยังยังยังมัน fake อยู่มัน fake อยู่รอรอรอโฮกลับมากลับกลับมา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 ถอยกลับมาถอยกลับมาเจ็ดวิกูมีเคาน์เตอร์เจ็ดไอตัวหัวมันอยู่ไหนวะนี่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 รอนะรอนะมึงเห็นไหมรอก่อนฮิวับฮิวับฮิวับ
ในโซนเรา
เกตในสามสองตรงกูตรงกูคนเดียวเลยคนเดียวเลยเอาตายคนเดียวเลยสวยมันไม่มีคลินิกมันไม่มีคลินิกเอาไว้ตายทีเดียวสวยขอเริ่มมาตายแล้วถอยกลับมาถอยถอยถอยกลับมาเก็บของมาเก็บของมา
เก็บของ
กูจำหัวมึงอะดิควายมันถอยแล้วเดินเดินเดินเหยียบซ้ายมานะ
ขอเลิกแตก
กูเหยียบแบบบางๆเหยียบแบบบางๆค่อยๆไล่ไปรอกูดาว
เหยียบเลยเหยียบเลย
เหยียบทางซ้ายเหยียบเหยียบเหยียบสามสามสามสี่คนเนี่ยสามสามสี่คนเนี่ยเหยียบเหยียบไปตายตัวตัวตัวนี้สามสามสี่คนก่อนลงเลยลงเลยลงเลยพอเก็บเก็บเก็บ
ล้มล้มดิไม่เหม็นล้มล้ม
กลับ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 มากลับมารวมกุ๊กก่อนรวมกุ๊กก่อนรวมรวมกุ๊กก่อน
ล้มซึมดิ
กิฟเป้นกิฟเป้นพายอยู่ข้างบนซ้ายกิฟเป้นอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมีเอ็นเกตกันไหมมีเอ็นเกตกันไหมมีเอ็นเกตกันไหม
บอกว่าแนบอะไรวะ
ฟังกูเก็บไว้เคาน์เตอร์เอ็นเกตสองคนตรงนี้ที่ที่กูที่กูที่กูสองคนสองโอ้ยแม่เบ็ดล้อถอยถอยถอยพอพอเฮ้ย
มันอยู่ด้านหน้า
ถอยถอยถอยมันมองแล้วมันมองแล้วกลับมากลับมาอย่าลึกอย่าลึกอย่าลึกไอ้เต้ยกลับมาเต้ย
เคมอนหน่อยเคมอน
มัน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 จะรวบมันมั่วมันมั่วมันมั่วมั่วมันจะเอ็นเกตมันเอ็นเกตมันมั่วมันมั่วอะไรเดี๋ยวไว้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 แล้วเดินซ้ายมาเลยสิบวิสิบวิฮิวในจูดิเดินซ้ายมาเลยแล้วฮิวในจูดิกูไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วไหวไหวแล้วไหวไหวแล้วเจ็ดวิเจ็ดวิเฮ้ยถอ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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะขวาบนแทน
โชกนะมันเป็นโชกมันเป็นโชกตรงนั้นเป็นโชก
เฮ้ยมันรวบมันรวบมันรวบเดี๋ยวตัวคอคอเขาต้องเก็บตรงนี้นะอีกสามสองหนึ่งที่กูที่กูตรงนี้ลงให้ตายลงให้ตายกิฟเฟ่นเนี่ยลงให้ตายลงให้ตายลงให้ตายลงอีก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 ฝั่งกูลงให้ตายถอยขวาถอยถอยขวาถอยขวาไอตัวคีริกนี่เหยียบมันเหยียบเหยียบมันเหยียบมันนี่นี่นี่คนเดียวเหยียบเหยียบมัน
เดี๋ยวระวังนะ
พอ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 
พอแล้ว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 
เอากูดาวยี่สิบวินับเลย อยู่อัพอยู่อัพอย่าตายอย่าตายอย่าตายถอยมาขวาหน่อยถอยมาขวาหน่อยกูจะล่อมันเราจะชกมีเอ็นเกตใช่ไหมกี่วิมันรวบมันรวบเด็บเด็บเด็บสวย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 กิลิกิลิเอาบ้ามาขอเตรียมตัวคอคอเตอร์เกตซ้ายอีกสาม สองหนึ่งตัวกูสามสี่คนลงมาผ่านแล้วตามมาแล้ว สวยงามสวยงามถอยมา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 อย่าอย่าเข้าชกอย่าเข้าชกเล่นง่ายเล่นง่ายข้างข้างหลังคนเดียวมึงเหยียบไม่ตายเหยียบไม่ตายคนเดียวอ่ะคนเดียว เหยียบไม่ตายได้ไหม ทีเดียวทีเดียวทีเดียวถอยเข้ามาเลยซีซ่าถอยมาซีซ่าเออสวยซีซ่าสวยกลับมาโฮชกบนโฮชกบนโฮชกบนสิบวิกูเป็นเกตสิบวิกูเป็นเกต สิบวิกูเป็นเกต
โอเคโอเคโอเคผมค้ำอยู่
สิบวิกูเป็นเกตสิบวิกูเป็นเกต เอ็นเกตข้างหน้ามันมองมันมอง
มันไม่หลอกมันหลอกมันหลอกมันหลอก
โอเค
มันลากเขาโชว์แล้ว
ไอ้มันที่เคาน์เตอร์เกตทางซ้ายเด็ดเด็ดเด็ดดิวดิวดิวเคาน์เตอร์เกตทางซ้ายอีกสาม
มัน
สองหนึ่งตัวกูสามสี่คนลงมากลับมาลงกลับมาลงสวย สวยทีนึงทีนึงจะตายแล้วจะตายแล้วเหยียบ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 แล้วจะข้ามชกกลับมากลับมาเหยียบแล้วจะข้ามชกเอาตัวใกล้ตายพอกูไม่มีจูดินะกูไม่มีจูดินะกูไม่มีจูดิกูไม่มีจูจูดิไอ้นี่ตายสวยกลับมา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  damage มันน้อยนะถ้ามาลงอย่างนี้ damage มันน้อย
เก็บของเก็บของ
รอรอสิบวิสิบวิสิบวิเก็บของไว้ตัวอีกกลับมาตัวอีกกลับมา ให้เราก่อนเราก่อนเดินมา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 กูได้กูได้รอรอก่อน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  ได้
อยู่หลังมาขีดดิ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 
อีกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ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 ระวังมันมองมันมองมันจะเกตมันจะเกตมันมันรวบมันรวบเด็บเด็บเด็บสวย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 เคาน์เตอร์เกตฝั่งซ้ายอีกสาม สองหนึ่งตัวกูตัวกูตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงกลางอ่ะลงงาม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 อีกอีกอีกขอ damage เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้แล้วเหยียบมันเลยแล้วเหยียบมันเอาให้ตายข้างในเอาให้ตายคนสองคนเอาให้ตายเอาคนสองคนเอาให้ตายคนสองคนเอาให้ตาย ตีมันกลับมาเจ็ดไอ้เจ๊กเยอะแบกจัดเจ๊กเยอะแบกตีให้ตายข้างในตีให้ตายตีให้ตายเบสล็อกอะเบสล็อกอะคนเดียวอะคนเดียวอะ ตีให้ตายสวยพอพอกลับมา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 เต้ยสวยเต้ยเต้ยสวยแล้ว วางกูเจ็ดวิห้าวิห้าวิ
เติมไม่หยุดแล้ว
เดินมาเดินมาเดินมามันจะเกตไอ้ที่นี่มันมันเติมอีกรอบมันเติมอีกรอบ
มันตีช้างอีกรอบครับ
ฟังกูกลับมากลับมามันล่อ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 มันจะเกตได้มันมองอยู่นะกูไม่มีคีกูไม่มีหัวกิริ
ไหนวะ
เตรียมตัวเกตทางซ้ายนี่สาม สองหนึ่งนี่นี่สองคนด้วยสองคนเนี่ยสองคนเนี่ย มันมีหัวตัวนั้นตัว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 รวบจะตายคนนึงมันจะเกตมันจะเกตถอยมาถอยมาถอยมามันจะเกตนะเตรียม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 มึงฟังกูคนที่โดดเข้ามาคนเดียวมึงมึงตีตีมันมึงตีตีมันไปมึงตีตีมันไปตีตีมันไป
เฮ้ยเดี๋ยวมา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 รับเพื่อนหน่อย
รับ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 เจ็ดมินรับเจ็ดมิน
รับเจ๊งหน่อยรับเจ๊งหน่อยฮิวไปเจ๊งหน่อย
รับรับเจ็ดมินข้างในคนเดียวข้างข้างในคนเดียวเป็นล็อกอ่ะฟังกูเดิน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 ซ้ายมาใจเย็นเกตได้อีกสาม สอง หนึ่งตรงนี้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 คนเดียวคนเดียวก็ลงคนเดียวก็ลงแล้วกลับกลับโชกเดิมกลับโชกเดิมกลับโชกเดิมไม่ได้กลับโชกเดิม
ไว้ไว้บอกไว้
รอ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 กูดาวกูมันมันมันจะเกี่ยว
มีการลุ้นมีการลุ้น
รับเพื่อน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 หน้ารับเพื่อนหน้า
มันใจเกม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 
มันมันมั่ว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 โอ้โหชกไว้โอ้โหชกง่ายโอ้โหชกง่ายสิบวิ
เฮ้ยโดน
ขอสเกลคนหนึ่งพอ
มันมองมันมองมันมอง กูมีก่อนนะเอ็นเกตฝั่งฝั่งซ้ายนี่สาม
คุณนัทคุณนัทเข้าพ่อช้างก็ได้นะคุณนัท
นี่คนเดียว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 ก็ลงคนเดียวก็ลงพอพอกลับมามันมันมันเคาน์เตอร์มันมันมันจะเคาน์เตอร์
ถอยถอย
เดี๋ยวโอ้โชกโอ้โชกอย่าไปข้ามชกทางขวาช่างมันมันไม่ตายมันไม่ตาย damage ให้พอ อย่าอีสวนอย่าอย่าอีสวนสิบห้าวิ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 
มีใครดูช้างปะ มีใครส
ดูดูดูช้างคน
ช้างไม่มีคนดูหรือเปล่า
ดูช้างคนเดียวข้างบนมันจะเกตข้างบนมันจะเกตข้างบน
เล่นไปก่อน
เล่นก่อนเล่นก่อนช่างมันมันตีทำไม่ได้เอ็นเกตข้างบนอีกสามสองหนึ่งตัวกูสามสี่คนที่ตรงนี้ตรงนี้โผล่กัน
สายสายสาย
งามงามถอยเลยถอยเลยฟังกู ถอยมาถอยมา โอ้ยโอ้ยไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กจะรวดไอ้ไอ้เจ๊กถอยมาเจ๊กเจ๊กถอยมา อ่าได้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 ถอยมาถอยขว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 า
ไว้ไว้
ฟังกูเอ็นเกต ในอีกสาม สองหนึ่งตัวนี้ตัวนี้สามสี่คนลงลงลงถึงไหมแล้วถอยกับขวาถอยถอยกับ
พี่ดีมีคนพิมพ์บอกว่าวันสตาร์เกต Mammoth พี่ดี
จะเคาน์เตอร์เกตกูกูจุดดีให้
พี่ดีมีคนบอกว่าสวันสตาร์เกต Mammoth ไม่รู้จริงเปล่า
มันจะเกตมันจะเกต
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
เล่นก่อนเล่นก่อนมันเก็บไม่ได้กลับมาทางขวากลับมายังไม่สายขึ้นกลับมา
ไปดูดีกว่าไปดู
ถอยมา
แล้วเพื่อน
รับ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 ไอไอออฟรับไอออฟรับไอออฟห้าวิห้าวิห้าวิ
อ่ามีเกฟฟินเอ่อสไตล์เอ็มเพลอร์มาข้างล่างครับ ทิศเอ่อ S W S S S ทาง S ครับพี่ดี S S
ถอยถอยมาถอยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะล่อมเราชก
บอกไว้ไว้บอกไว้ไว้
เอ่อ S W
ชกบนชกบนที่เดินในอีกสามสองหนึ่งตรงนี้สามสี่คนสามสี่คน
สองแสนช้างเลือดสองแสน
มันยังมีคนตายคนนึง
ช้างเหลือสองแสน
มาในเกตมาในเกต
กลับไปให้ลีกลับไปให้ลี
มันรวบมั่ว มันรวบมั่วฟังกูฮิวฮิวฮิวในจูดิฮิวในจูดิมาฮิวในจูดิตรงกูตรงกู
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันที่เดี๋ยวมันที่
ตรงกูตรงกูสิบสองวิกูมีฮิวรับเพื่อนฮิวฮิวรับเพื่อนไว้
มันตีช้างแล้วนะพี่
กลับมา
ตีบอมด้านล่าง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 ตีบอม
เด็กเด็กเด็กข้างล่างเด็กข้างล่างระวังด้านบนเด็กข้างบนคนนึงเด็กข้างบนคนนึง
เรียบแล้ว มันว่ามันว่า
ฟังกูมาที่ช้างเลยเอาหางลงลงลงไปข้างล่างเอาหางลงลงไปข้างล่าง
กลับทางเดิมไหมกลับทางเดิมไหม
ระวัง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 มันมองนะมันมองนะมันจะเกตนะกูมีครบทุกอย่างเต็มตัวชาโร่แทงข้างข้างซ้ายอีกสามสองหนึ่งสองคนสามคนสองคนนี้ พอพอพอกลับมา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 
เดมอนเตรียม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 เดมอนเดมอน
เดมอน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 แล้วอยู่ชิดๆอยู่ชิดๆมึงไม่ตายมึงไม่ตายแน่มึงไม่ตายแน่อยู่อัพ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 สิบสี่วิสิบสี่วิ สิบสี่วิมันมั่วมันมั่วมึงฟังกูสิบวิ
ตีบอมตีบอมอยู่ข้างล่างนะเว้ยอย่าไปชิดเข่าล่างนะ
มึงเกี่ยวมึงเกี่ยวตรงนี้ไว้
แจ็คก็ดูให้หน่อย
G A G A ก็ไปเข้าเลยที่
แจ็คคน
ไอ้ตัวคนอีกสาม
พี่เจ็ดนาทีเจ็ดนาที
พอพอกลับมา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 ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
มันจะมันจะวอมันจะวอ
อ่า
ซ้ายมัน
จะจะโอเวอร์เดี๋ยว
ซ้ายมันจะวอ เจ็ดนาที โอ ซี นะครับพี่ดี
โอซีนะ
เชื่อเราจะแพ้เพราะว่า โอ ซี หมดจริงๆเหรอวะเนี่ย
ฟังกูเดี๋ยวกูจะชาโร่แทงมา สามคนสามคนสามคนตรงนี้สามคนสองคนสองคนแล้วถอยเราเราเราโดนโอเวอร์วอพอแล้วคนเดียวพอคนเดียวพอ
มาถอยมา
เดินมาเดินเดินมาเดินมาเดินมาเดฟเดฟสวยเดฟสวยมันจะเอเกตมันจะเอเกตเดฟเดฟเดฟมันจะเอเกตมันจะเอเกต โอเคสวยมันมันจะรวบมึงมึงมึงเดฟมาไว้เนี่ยมันคืนมาตั้งตั้งโซนเนี่ยมันคืนมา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 
เยอะบอกไปเยอะบอกไปเยอะบอก
เรามันรวบมันรวบเออมันมันมันลงไม่ทันฮิวในจูดิฮิวในจูดิฮิวฮิวในจูดิหน่อย
เดี๋ยวมัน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 
วางกูเอ็นเกตทางซ้ายบนซ้ายบนนะอีกสาม สองหนึ่งตัวนี้ ไม่ได้ไม่ได้รอก่อนรอก่อนซ้ายล่างซ้ายล่างอีกสาม สองหนึ่งตัวนี้สามสี่คนสามสี่คนโอ้ไม่ได้ว่ากาดรูนเต็มเลยถอยก่อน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 ฮิวมาฮิวอัพมาฮิวอัพมามันมีเกตก่อนนะเดฟไว้เดฟไว้อย่าวิ่งไกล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 
ตีบอม
สยาม
ถอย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  สยามมันมาสเกลปะ
บอกแล้วว่าสยามมา
ฟังกูถอยก่อนถอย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 มันจะเกี่ยวเคาน์เตอร์เกตในอีกสาม สองยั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 งห้าวิห้าวิห้าวิมันมองแล้วมันมองแล้ว
เปลี่ยนตีบอมให้เดี๋ยวเปลี่ยนตีบอมให้
เล่นที่บอลด้านล่างที่บอลด้านล่าง
เบรกแล้วเบรกแล้วเบรกแล้ว
ยัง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 ไม่ได้มันมันมันมีหัวไหนอยู่มันมันมันมีหัวไหนอยู่
ลงกรุ๊ปก่อนลงกรุ๊ปก่อนกรุ๊ปแยก
ขวาบนสามสองหนึ่งตัวนี้ตัวนี้แล้วเด็บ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 ไปขึ้นเด็บไปขึ้นเด็บขึ้น เรียบขวาไปเรียบเรียบเรียบขวาไปเรียบขวาไปเรียบขวาไปลงมาฮิวฮิวอัพก่อนฮิวอัพก่อนสู้ยากสู้ยากสู้ยาก
อ่า
ผมบอกให้นะตอนนี้ประมาณน่าจะสองสามร้อยคนอะที่ผมสู้ด้วย มันเติมมาไม่หยุดเลย
ข้างหลังเด็บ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 ข้างหลังวิ่งชิดขวามาวิ่งชิดขวามาเดี๋ยวเอาตี้เดี๋ยวเอาตี้
ดูดิมันมีมีไม่รู้กี่คิวอะ
ฮิวอัพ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 มันมันจะรวบมันจะรวบเด็บไว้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  เขาเขาเต้น
แล้วมีตี้บอมเมย์ดูนี่กี่ตรงตาตาด้านล่างอะ
ดูกูดูกูเดินกลับมานี่นี่นี่ลงมา
โดนจูโดนจู
ได้ได้มึงฟังกูไอ้ยี่นั้นกดคีริกแล้วนะไอ้ยี่นั้นกดคีริกแล้วนะไอ้ตัวไอ้ตัวรวบมันอะ เดี๋ยวเราต้องกลับแล้วหลังจากฆ่าตัวรวบมึงฟังกูมึงฟังกูนะสิบห้าวิสิบห้าวิเดินเหยียบมาเดินเหยียบมาใครตายดีเกียร์มาฮิวฮิวกูให้เต็มฮิวกูให้เต็มฮิวกูให้เต็มเรามีเกตก่อนเรามีเกตก่อน
ลอง
ยังไงนะ
มีบอมมันมีบอมซ้ายบอมซ้ายจะรวบบอมซิกโบซ้าย
ขวาที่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 ขวาฟังกูมันจะเอเกตมึงฟังกูเดี๋ยวกูจะเล่นไวใส่ใส่ตัวรวบมานะ เอาเขาเต้นเกตสามสองที่กูที่กูขอไว้ไว้ขอไว้มันไม่คีริกมันไม่คีริกมันไม่คีสวยเออ
ถอยถอยถอย
เดินเดินมาเดินมาเดินมาชิดขวาชิดขวาบนมันมันบอมไม่ได้มันบอมไม่ได้
ห้านาทีสุดท้าย
ห้านาทีห้านาที
ฟังโอซีกูจะ
เดินลบกลับไปที่บ้านต้อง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 ปล่อยช้าง
เดินมาบอมบอมเข้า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 
เอ้ยเดี๋ยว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 มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดินซ้ายมาเลยเดินเดินเดินซ้ายมาเหยียบที่บอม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 แล้วมาโฮแล้วมาโฮบนแทนห้าวิเดี๋ยวกูเบงเกตห้าวิกูเบงเกตเหยียบเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมา
เดินมาอยู่นี่หรอ
เหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาสองสองสองสามคนนะไม่นี่คนเดียวเนี่ยคนเดียวเนี่ยคนเดียวไอ้เนี่ยคนเดียวเลยคนเดียวเลยเออแล้วโฮก็บนข้างล่างกลับมาข้างล่างกลับมา
ยังไม่อยู่ผมก็ยังไม่อยู่เหมือนกัน
เมาเอาไปหมดเมาเอาไปหมดเมาเอาไปหมดด่วนไม่ทันไม่ทัน
ทันดิ
ลองโดนแคสนะ
ไม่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 ทันแล้วไม่ทันแล้วมันมันมันจะบอมกูมันจะบอมกูเตรียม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 สวนนะสวนอีกสามพอไหม
สี่
สี่วิสี่วิ
วิกี่วิ
ดาวห้าวินะลงมา
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมพร้อม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สี่ห้าคนลงสวนมาลงสวนมา
คิวครับคิวครับ
โอ้ยโหไว้โหบนไว้โหบนไว้โหบนไว้ โหบนไว้
เตรียมเดมอนเตรียมเดมอนเตรียม
เรียบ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 ฟังกูขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวกูจะเมาส์อัพอีกทีนึงขึ้นมาข้างบนก่อนขึ้นมาข้างบนก่อนขึ้นมาข้างบนก่อนที่ปิงกูอยู่ที่ปิง
พี่เต๋อนะพี่เต๋อ
มาตรงกูที่มาตรงกูฟูเช็คโอซีฟูเช็คโอซีตรงตรงนี้ฟูเช็คโอซีมาใจเก็บมาใจเก็บฟูเช็คโอซีเดินออกมาก่อนเดินออกมาก่อนเดินออกมาก่อนฟูเช็คโอซีเดินมาเดินมาขอขอขอมาที่กูให้ทันขอมาที่กูให้ทันเดินมาเดินมาที่กูเดินมาที่กูมารวมที่กูฮิวอัพไปเต็มฮิวอัพไปเต็ม
ช้างไปช้าง
ปวดช้างอยู่ปวดช้างอยู่
แสนหนึ่งแสนหนึ่งเก้าหมื่น
เก้าหมื่นค่ะเก้าหมื่น
ไอ้เกตขวาบน
ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
สองหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงสามสี่คนสามสี่คนลงมาลงมา damage หน่อย damage หน่อยให้ทันอย่าไปตายคนนึงอย่าไปตายคนนึงอย่าไปตายคนนึงมันจะตายแล้ว
มันเจ็บจากช้างเยอะนะ
โหไว้โหไว้ข้างข้างบนบนมองมึงฟังกูโหไว้โหไว้โหไว้กลับมาที่กูก่อนกลับมาที่กูมาปุ๊บมา
แปดหมื่นแปดหมื่น
มาปุ๊บมันมันเอาไม่ได้
ช้างมันตีช้างมันตีช้าง
กูปั๊บที่กูก่อนกูปั๊บที่กูเจ็ดวิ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 เจ็ดเจ็ดวิเจ็ดวิเอ็นเกตขวาบนในอีกสองสามสองหนึ่งตรงนี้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  ลงลงอีกลงอีกสวย
ที่ตีตีช้างก็เลือดเด้งได้ไหม
ไม่ไม่ไม่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โหไว้โหไว้
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่น
โหไว้โหไว้ยังได้ยังได้มันจะรวบมันจะรวบมันจะรวบมึงเห็นมันมองแล้วมันมองแล้วมันรวบมันรวบเด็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 บฮิวอัพฮิวอัพสวย สองวิสิบสองวิฮิวในจูดีกูกลับมาฮิวในจูดีกลับมาฮิวในจูดีแล้วเดินขึ้นมาขวาเดินขึ้นขวาบนเดินเดินเดินขึ้นขวาบนเดินเดินขึ้นขวาบนเดินขึ้นขวาบนเดินเข้าเดินขึ้นขวาบน
หมื่น
ให้ผมรักษา
บนในอีกสามสองหนึ่งตรงนี้ตรงนี้สามสี่คนสามสี่คน ลงลงตายสวย
ตีช้างอยู่อะ
ไอ้
หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่น
ทางเวททางเวท
เอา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 เขาเริ่มมาก่อนพี่เอาเขาเริ่มมาก่อนเขาเริ่มมาหนักขึ้นเลย
ขวาบนจะเข้าขวาขวาขวาบนจะเข้าขวาขวาบนจะเข้าเดี๋ยวขวาบนเดี๋ยวขวาบนสิบสามวิสิบสามวิ
เฮ้ยอยู่ได้
ฮิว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 ไว้ฮิวฮิวไว้ฮิวไว้ ฮิวไว้ฮิวไว้เบ็ดแล้วคนเดียวตาย
ช้างสี่หมื่นช้างสี่หมื่น
ซ้าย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  ซ้ายซ้ายมองซ้ายมองซ้ายเอ็นเกตข้าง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 บนช้างในอีกสามสองหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สี่ห้าคนสี่ห้าคนมาแล้ว สวย
ช้างสองสาม
ระวังช้างสามหมื่นระวัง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 มองไว้
สามหมื่น
ช้างสองสองหมื่นมันมองแล้ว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 ฮิวะฮิวะฮิวเจ๊กเต็มฮิวเจ๊กฮิวเจ๊กเต็ม สองหมื่นสองสองหมื่นสิบวิสิบวิกูเมนเกตสิบวิกูเมนเกตสิบวิกูเมนเกตฮิวไว้ฮิวไว้
หมื่นห้าหมื่นห้า
พี่สวนมาได้ไหมข้างใน
สามหมื่นตีไปตีไปมาฮิวะไม่เต็ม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 
มันจ่ายอีมั่วจัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเกต
ตายแล้วช้างตาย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 
ฮิวฮิวสาม สองรอก่อนรอก่อนรอก่อนฮิวมาฮิวมาตรงกูตรงกูตรงกูกูพามาแล้วนี่ที่ช้างเลยที่ช้างตายที่ช้างตายเอ็นเกตที่ช้างตาย
ไอเจเนอรัลตายคนสั่งอ่ะ เจเนอรัลตาย
ผมว่าผมผมเก็บช้างได้ผมเก็บช้างได้อยู่ที่ผมอยู่ที่ผมโซโล่โซโล่โซโล่ นี่ผมขี่ม้าอยู่ผมขี่ม้าอยู่มากับผมหน่อย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ฟังกูเดินเดิน
มาเป็นเพื่อนหน่อยเดี๋ยวมัน
ไปไปไป
แบงแล้วแบงแล้วรอดแล้วครับแบงแล้วรอดแล้ว
ไม่มีใครสู้ช้างได้ดีเท่าเราแล้ว
ไปอยู่แถว
โลหนึ่งขออนุญาตขออนุญาต
โอ้ไป แล้วใครแบกมึงอ่ะ
มึงดูจอกูไหมเนี่ย